นี่นะคะ อันนี้เค้กกล้วยหอมจุ่มชีสของบอนนาน่านะคะ แล้วก็จะมีไดฟูกุคูนาฟ่ากล้วยหอมนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นครีมชีส นี่คือเปิดมานะคะ เป็นอย่างนี้ ต้องเปิดดีๆนะ นี่มีช้อนมาให้ นางเป็นไอ้เต้าหน้าหมีนะคะ แล้วก็จุ่มชีสไปเลย ชีสแบบดิบค่อนข้างหนึบนี่
เยอะอยู่นะ
นี่
เขาบอกว่า
จุ่มชีสไดฟุกุไส้
แกแกอยู่แกอยู่หอไหม
อู้ นี่ข้างในเป็นกล้วยหอมคูนาฟ่า
อร่อยมากดูดูดู
นี่ค่ะ
โอเคทุกคนแล้วถ้าหิวก็มานะเดี๋ยวหนูแบ่งไว้ให้หนึ่งชิ้น
อืม